น้ำเนี่ยตามมือนี่ถ้าเราวิธีถ้าเราจับสลิงแล้วลูดอย่างเงี้ยเราเก็บเชือกเราลูดอย่างเงี้ยถ้าไม่ใส่ถุงมืออ่ะ
อ๋อ ครับ
เต็มเต็มวิธีเก็บสลิงเข้าวินเนี่ยนะถ้าเป็นกรณีเป็นลวดเนี่ยใช้วิธีกำปล่อยถ้าไม่มีถุงมือนะ
อืม ครับ
อย่าลูดนะ
ครับ
กำปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยอย่างนี้ใช้กำเพราะว่ากำปุ๊บเนี่ยถ้ามันต่ำเราจะรู้ก่อน
อ๋อครับ ครับ
เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีผ้าคลุมวิน
อืม
มันจะลดการเหวี่ยงเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เวลานั้นเราก็ครอบ เนี่ยคลุมไว้
คุมไว้ครับ
พอสลิงขาดปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะถ่วงไว้
อือฮึ
หรือถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอาเสื้อเปียกๆผ้าขนหนูอะไรเงี้ยชุบน้ำพาดไว้สักหน่อยก็ดีถ้ากรณีหนักๆนะสลิงลั่นเมื่อไหร่นะต้องระวังนะ
ครับ ครับ
คือสังเกตนะเวลาดึงหนักๆว่าสลิงมันจะดังเปี้ย
มันจะบอกก่อน
เปี้ยเปี้ยอย่างเงี้ยต้องรีบออกห่างครับ
ครับ
ข้อห้ามในการใช้งาน กดย้อนสอนครับ หมายถึงกด out แล้วเราต้องการเก็บ กดทันทีทันใดเลย ไม่แนะนำมันจะมีผลระยะยาวในมาลงที่เบรกกับทุ่นมอเตอร์ หลักๆจะมาลงที่เบรกก่อนครับ
สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ พบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้เราจะมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนร่วมกันนะครับในการดูแลรักษาวินนะครับ แล้วก็แนะเทคนิคในการใช้วินเบื้องต้นนะครับ โดยเฉพาะการบำรุงรักษานะครับ เราจะบำรุงรักษายังไงให้มันมีอายุยืนยาวคุ้มค่ากับ ที่เราซื้อมาใช้งานนะครับ เพราะวินชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็ถ้าเป็นชุดดีๆก็ว่ากันที่ สองหมื่น ไปปลายยัน สามหมื่น สี่หมื่น กันไปเลยทีเดียวก็แล้วแต่รุ่นที่เราจะเลือกใช้ คลิปก่อนๆก็เคยได้บอกไปแล้วเหมือนกันนะครับว่า ในวินลวดสลิงนะครับ อย่างน้อยจะต้องมีผ้านะครับมาวางเพื่อป้องกัน สลิงนะครับ เวลาขาดแล้วมันจะสะบัดไปโดน เพื่อนร่วมทริปรวมถึงผู้ใช้นะครับ มันจะได้สะบัดไม่ไปไกล หรือถ้าไม่มีก็ให้ใช้เสื้อชุบน้ำนะครับ มัดไว้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับผม
ร้อยมาใช่ไหมแล้วก็สอดมาอย่างนี้ เวลามันตึงอ่ะมันจะไม่กินแรงนะตัวนี้ตัวนี้ทีเดียว
อ๋อ
มันจะดึงตัวนี้จะมาช่วยอีกทีหนึ่งแล้วผูกไว้
เราผูกไว้ก่อน
ใช่ผูกสักรอบหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็ค่อยขันน็อต
ใช่แล้วให้ขันน็อต
อ๋อโอเคเผื่อถอดออกมาซักครับ นี่
ครับ
มัดอย่างนี้ อ๋อโอเค ก็เห็นเขาใส่ใส่เลย <laughs> โอเครู้แล้ว
เพราะมาโรงงานก็ไม่มั่นเหมือนกัน
มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้
ใช่ไหม อ๋อเออเผื่อแบบมันดึงสุดทำไงอะเนาะ เพราะมันเป็นหกเหลี่ยมเล็กๆเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมเวียน
อืม
น็อตตัวนิดเดียวรับแรงรถทั้งคัน
อืม อ๋อ
เรา soft
ซอฟไว้ก่อน
soft น็อตไว้อีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยครับ มัดไว้ ก็เงื่อนเดียว ง่ายๆอ๋อ
งั้นเดียวเชือกด้วยน็อตด้วยก็ soft soft กันไป
เชือกด้วยเออ ช่วยๆกัน ไอ้เชือกตัวนี้มันต้องอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่อยู่ที่ปลาย เห็นทุกคันเลยที่อยู่ในกรุ๊ป อยู่ปลายหมด ไอ้เราก็นึกว่าอะไรนะ ไว้ save ต้นไม้ กลัวต้นไม้ไปลอย โอ้ยตาย อืม ภาพไปวินดึงมาไว้ตรงปลายเด้อ <laughs> นี่เพิ่งรู้ อันนี้ warning นะครับ ดึงเชือกออกเกือบสุดมันจะมีสีแดง อ่า ประมาณนี้ อ๋อ หมุนกดฟรีก่อนใช่ไหม
ครับ แล้วก็หมุนดูรอบนึง
อ๋อ โอเค
รอบนึงแล้วมันมีติดมีขัดอะไรหรือเปล่า ถ้าติดขัดแสดงน็อตตัวนี้ยาวไป มันจะไปควงข้างในเดี๋ยวข้างในจะเละเลย
อ๋อ น็อตน็อตตัวนี้ใช่ไหม มันออกมาไกลไป
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ ก็ลองหมุนให้ได้รอบก่อน
ใช่หมุนให้รอบไม่ไม่ไม่มีเสียง ไม่มีอะไร
อืม
ไม่ไม่ติดไม่ขัด อย่างนี้ครับ
อืม โอเค อ๋อ
มันตรงหน้าแปลนมันมันจะมีกระดูกงูดามแข็งอยู่เนี่ยพอน็อตยาวไปปุ๊บมันก็หมุนตีกระดูกงูหายหมด
อ่า ของเขาใส่มาเองใช่ไหม
ใช่ครับยาวเลย
อ๋อ ก็เลยเอาน็อตยาวแล้วมันก็ปั่นเชือกขาด
ครับปั่นข้างในเลย
<laughs> งานเข้า อ๋อ โอเค โอเค เอาน็อตสั้นนะครับ นี่ ช่างบอก ก็หมุนมาฟรีก่อน ฟรี
การใช้งานตัวนี้คือข้อห้ามในการใช้งาน กดย้อนสอนครับหมายถึงกดเอา
อ่าฮะ
แล้วเราต้องการเก็บ กดทันทีทันใดเลยไม่แนะนำมันจะมีผลระยะยาวในมาลงที่เบรกกับทุ่นมอเตอร์หลักๆจะมาลงที่เบรกก่อนครับ
ครับ
ทางที่ดีการรักษาตัวนี้การยืดอายุการใช้งานรอรอให้มันหยุดก่อน
มันจะมีระยะหน่วงนิดนึงเนาะ
แล้วค่อยเปลี่ยนทิศทางใช่ครับมันยังมันยัง ฟันเฟืองมันยังหมุนให้เราอยู่มันยังมีแรงหน่วงอยู่แต่มอเตอร์มันมันสวนทางให้เราได้ ผลของมันคือมอเตอร์ไปอีกทางเกียร์ไปอีกทางหนึ่งผลของมันคือมาลงที่เบรก
ครับ
เบรกมันจะเสียหายแต่มันจะเป็นระยะยาวมันจะไม่แสดงผลทันทีทันใด
ครับ
ข้อที่สอง ใช้ในการลากรถ
อือฮึ
หมายถึง รถติดอยู่ไม่อยากใช้วิน ใช้ตัวนี้แทนเชือกลากเลย อันนี้ไม่แนะนำครับ
อ๋อ
ผลมาลงที่เบรกเต็มๆครับ
ครับ
ถ้าเบรกพังก็ ใช้การไม่ได้เลยครับ
ก็คือถ้าจะลากก็ใช้อย่าง
ใช้ใช้เชือกลากดีกว่า
ใช้เชือกลาก
ครับผมยอมเสียเวลานิดนึงใช้เชือกลากดีกว่าเพราะตัวนี้ก็เสียหายหลายตังค์อยู่ครับ แล้วก็ การใช้งาน ใช้งานในชีวิตจริงมันจุดเกี่ยววินมันไม่อยู่ตรงกลางเสมอ
ครับ
มันจะต้องมาซ้ายหรือขวา อ่าอย่างสมมุติเราไปกองอยู่ซ้าย ไปกองอยู่ซ้าย สังเกตดูเชือกมันจะมาอยู่แถบเดียว ถ้าเรายังฝืนอยู่ มันจะดันตัวนี้แตก ดันฐานตัวนี้แตกครับ ใช่ครับ เพราะว่าวินอ่ะมันจะมีตะเกียบอยู่ข้างบนสองอัน กันเชือกฟูกันสลิงฟู ถ้าเรายังฝืนใช้งานตัวนี้มันจะดันตัวนี้แตกเลย วิธีแก้ เราวินไปสักระยะหนึ่งคาดคะเนเอาสักห้าเมตรสิบเมตร วินไป แล้วก็หยุด แล้วก็ปลดฟรีออก แล้วก็เรียงฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้มันกองซ้าย เราก็มาเรียงฝั่งขวา ครับผม เรียงฝั่งขวา พอเชือกตึง มันก็จะกลับมาซ้ายเหมือนเดิม เป็นการ safety ตัวเองและ save เงินในกระเป๋าพี่ด้วยครับ เพราะว่าอะไหล่เนี่ยผมมีให้ แต่พี่ต้องกลับมาหาผมอีก เพราะตัวนี้มันเป็นการผิดพลาดในการใช้งาน ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับก็น่าจะได้ไอเดียได้ประโยชน์พอสมควรนะครับโดยเฉพาะเวลาการดึงวินกระชากไปกระชากมานะครับเพราะว่ามอเตอร์ยังทำงานอยู่ในขณะเดียวกันชุดเกียร์วิ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับตัวที่จะทำงานหนักก็คือเบรกนั่นเองจะต้องชะลอแล้วก็ดึงกลับนะครับมันก็เรียกว่าสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนั่นเองนะครับก็รอมันหยุดก่อนแล้วก็ค่อยดึงไปนะครับและที่สำคัญการใช้ เชือกนะครับที่เป็น เชือกสลิงนะครับมันจะมีผ้าหุ้มมานะครับปกติเราเห็นกันเนี่ย ไอโรงงานที่เขาผลิตเชือกวินเนี่ยเขาก็จะไปไว้ปลายๆเพราะว่าเกือบเกือบสามสิบเมตรเขาไม่รูดมาไว้ที่หัวหัวต้นของเบ้าสลิงนะครับเราควรจะดึงมาไว้ต้นๆนะครับเพื่อที่จะกันความร้อนเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเบรกในการทำงานนะครับอยู่ด้านในแล้วมันจะร้อนมากนะครับร้อนมากบางทีร้อนอาจจะร้อนเป็นไฟแล้วอาจจะส่งผลให้อาจจะทำให้ผ้าวินนะครับหรือเชือกวินเนี่ยขาดได้นะครับเขาเลยเอาผ้ารองเพื่อการความร้อนที่มันจะทำให้วินเนี่ยไม่ขาดนะครับก็นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านจะต้องทำและคนส่วนใหญ่ก็จะมองข้ามตรงนี้ไปและอีกอันหนึ่งก็คือการป้องกันเหตุสุดวิสัยก็คือเช่น ลวดสลิงขาดหรือเชือกขาดนะครับก็คือใช้ ตัวที่ใช้สำหรับ ป้องกันนะครับเอามาทาบของลวดสลิงหรือว่าเชือกนะครับก็แล้วแต่ที่ที่เราจะเอามาครับเพื่อกันสะบัดนะครับประมาณนั้นก็จะช่วยลดการสะบัดได้นะครับนี่ก็น่าจะได้ไอเดียเนาะนะครับผมCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย